สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับชื่อชัยจักรวัฒนยูนะครับ มาจากบริษัทศุภาลัย เป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายสร้างสรรค์แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ
วันนี้โครงการที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นโครงการศุภาลัยบลูนะครับ อยู่แถวสาทรราชพฤกษ์เป็นโครงการ ที่เพิ่งเปิดเมื่อสักปีที่แล้วอะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเปิดขายอยู่อะนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะอยู่ในทำเลที่สะดวกในการเดินทางเข้าออกจากเมือง แล้วก็ มี Facility มากมายนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่แน่ใจว่าได้รางวัลประเภทอะไร เพราะว่ามีหลายหลายเรื่องเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าวันนี้อยากจะให้เชิญชวนคนมาประกวด แล้วก็ได้รับรางวัล FIABCI อะค่ะ
ครับ ก็เป็นรางวัล FIABCI นะครับ ก็เป็นรางวัลที่มีคุณค่าแล้วก็ ศุภาลัยเนี่ยก็ร่วม เข้าประกวด FIABCI เนี่ยแทบทุกปี แล้วก็ได้รางวัลแทบทุกปีนะครับ เป็นรางวัลที่มีคุณค่าสำหรับผู้ประกอบการนะครับ เล็งเห็นความสำคัญหลาย ๆ เรื่อง เราก็มีความภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วม แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรับรางวัล ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ